โอเคค่ะ อันนี้ก็คลิปสองแล้วเป็นไง ด้วยความที่โง่เขลาและเอาแต่พูดอยู่นั่นแหละ เลยทำให้มีคลิปที่สอง โหว่าคลิปคลิปนี้น่าจะสั้นแล้ว แต่ทำไมมันต้องยาวอ่ะ ไม่เข้าใจ แต่ไม่เข้าใจก็ปล่อยมันเถอะ เรามาทำตาม step ที่หนึ่งนะคะ step ที่หนึ่งนะคะ วิธีที่หนึ่งเขาบอกว่า ให้หมุนฝาออก อันนี้เขามีปลั๊กมาให้ด้วยไหม อันนี้ อันนี้เป็นปลั๊ก อ๋อ โอเค อันนี้เป็นปลั๊ก อี ยู ปลั๊ก อี ยู ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใช้ปลั๊กแปลง เพราะว่าบ้านแนน บ้านแนนสามารถ สามารถใช้ปลั๊กแบบนี้ได้ แนนเตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อย โห สายไฟยาวห้าเมตรเนี่ย มันจะมีประโยชน์ยังไงใช่ไหม ทำไมถึงแบบ อุ้ย หู ทำไมสายไฟยาวห้าเมตร ค่ะ เดี๋ยวตอนใช้งานก็จะรู้นะคะว่ามันจะมีประโยชน์ยังไง <laughs> ดูตื่นเต้นเนาะ <laughs> ตื่นเต้นจริงๆอะค่ะ ไม่ได้ตื่นเต้นที่แบบว่าถ่ายคลิป แต่ตื่นเต้นที่แบบว่า มันจะมหัศจรรย์ขนาดนั้นได้เหรอวะเครื่องเนี้ย อยากให้มันเป็นได้จริงแบบนั้นอะ บอกเลยว่าอาชีพแม่บ้าน ป้าที่จ้างมาทุกวันเนี้ยตกงานแน่ๆ และจะประหยัดค่าจ้างแม่บ้านไปได้ตกเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะแม่ สี่พันเนาะ ประหยัดไปได้สี่พัน กับเจ้าเครื่องนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท เรามาดูความมหัศจรรย์ของมันดีกว่า ว่ามันจะพังไม่พัง <laughs> อ่ะ เติมน้ำ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่น้ำดื่ม ไม่ใช่น้ำสำหรับดื่มนะคะ เป็นน้ำสำหรับเนี่ยแหละค่ะ เอาไว้ทำความสะอาด แต่ก็สะอาดอยู่ เพราะว่าน้ำกรองที่บ้านนะคะ จะติดหัวกรองไว้ทุกก๊อกค่ะ เพราะว่าคุณแม่ต้อง คุณแม่ต้องกิน ต้องดื่ม ต้องใช้ ตัวเราเองก็เหมือนกัน น้ำในบ้านต้องสะอาดค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ สุขภาพดีแล้วก็ไม่เป็นโรค ไม่เป็นโรคอะไร ไม่เป็นโรค ไม่ ไม่ต้องอ่อน เราไม่อ่อนแอใช่ป่ะ เราก็ไม่ต้องไปหาหมอรักษาตัว เราก็ไม่ต้องเสียตังค์ได้ยินเสียงเพลงวะ เนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีเฉยๆ ไม่ได้บ้านะคะ แต่จะมองว่าบ้าก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นเรื่องปกติ วายวายวายหล่นแหละ โอเค ก็ ถือว่าเวลาเติมน้ำประมาณ เติมน้ำได้ประมาณ ประมาณหนึ่งลิตรแล้วกัน ขวดลิตร ต่อไปก็ เตรียมขวดน้ำแค่ลิตรเดียวพอ ปิดฝา ทีนี้ทำความสะอาดอะไรดีล่ะ เตียงนอนละกันเนาะ ปิดฝาให้แน่นๆก่อน อัช ช่วงนี้ก็มีอาการเจ็บข้อมือ ยังไม่ได้ไปหาคุณหมอเลย เพิ่งจะเคลียร์ปัญหาหลายๆอย่างได้ เช็คให้แน่ใจ ว่ามันจะไม่หลุดออกมา เพราะมันจะร้อนมาก ถ้าหลุดออกมา มือเราพองแน่นอน บอกเลยอีป้าจิบมึงตกงานแน่ๆ ถ้าเครื่องนี้มันเปิดติดและใช้ได้ผลแล้วก็ทำงานบ้านสนุกแน่ทุกคน <laughs> อ๋อทุกคนคะ <laughs> ตกใจอะดิตกใจอะดิอยู่ดีๆอีนี่ก็อ้อเฉยเลย <laughs> กดเอ่อสับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ ที่กด